ฌาน ญาณ อันเกิดขึ้นจากการเอาความมีตัวตนเข้าไปทำ ตอนที่สอง ทีนี้ ย้อนกลับมาที่เรื่องกรรมฐาน ในสมัยที่ไม่มีคำสอนของพระพุทธศาสนาอยู่เลย พวกที่แสวงหาทางหลุดพ้นทั้งหลาย ก็ไปฝึกปฏิบัติกรรมฐานกัน เลยกลายเป็นฤาษีกัน พวกฤาษีเขาฝึกกสิณ ฝึกฤทธิ์ ฝึกตบะ ฌานญาณกัน ทีนี้จะฝึกกสิณ ฝึกฤทธิ์ ฝึกตบะ ฌาน ญาณให้ได้ ต้องฝึกสมาบัติแปดให้ได้ก่อน เพื่อเอามาเป็นฐาน ในการฝึกกสิณอีกที ทีนี้ พอฝึกสมาบัติแปดได้ ฤาษีส่วนใหญ่ ก็จะเข้าใจผิดว่า ฌาน สมาบัติแปดที่เรียกว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นคือนิพพาน เช่น ถ้าได้ฌานสี่ ก็จะรู้สึกว่าว่าง เหมือนกับอากาศที่อยู่รอบรอบตัว แต่ฌานแปดนี้ จะว่างเหมือนอวกาศ เวิ้งว้างออกไปเลย แล้วตัวตน หรือตัวมันเอง ก็ถูกกดทับ จนผู้ปฏิบัติเอง ไม่อาจจะเฉลียวใจรู้ได้เองว่า มันมีตัวตนน้อยๆซ่อนอยู่ มันคือตัวรู้ มันคือตัวมีตัวเองในรู้อันละเอียดลึกซึ้งเวิ้งว้างออกไปดังเช่นในอวกาศนั้นอยู่ ความว่างอันแท้จริงนั้น คือ ว่างจากตัวตน ว่างจากการจดจ่อจนกลายเป็นจิตชนิดนี้จิตชนิดนั้นคือ ไม่เอาเลย ทิ้งเลยแม้กระทั่งความเป็นจิต แต่ในกรรมฐานนี้ ยังมีการเข้าไปจดจ่อจนกลายเป็นจิตอยู่จนเกิดเป็นสภาวะอยู่ภายใน รูปฌาน ก็ยังคงรูปสภาวะเอาไว้ อรูปฌาน ก็ยังคงอรูปสภาวะเอาไว้ แต่นิพพานนี้ ไม่ใช่ทั้งรูป ไม่ใช่ทั้งลักษณะ ไม่ใช่ทั้งสภาวะ ไม่จัดว่าเป็นอะไรได้ ทีนี้ เหล่าฤาษีเขาไม่เข้าใจว่า นิพพานคืออะไร เขาเลยเข้าใจว่า สภาวะที่มันว่างเหมือนอวกาศ เวิงว้าง หายออกไปเลยนี้คือ นิพพาน จริงๆแล้ว เนวสัญญานาสัญญายตนะ ถ้าใครได้ลองทำถึง มันยังคงเป็นสภาวะที่ว่า ยังสงสัยในตัวมันเองอยู่ว่า ใช่ หรือไม่ใช่ มันยังคงเข้าไปดู เข้าไปตรวจสอบว่า อืม มันก็ใช่นิพพานเพราะมันว่าง แต่มันก็ยังเหมือนกับว่า มันอีกนิดหนึ่งนะ แต่พอทิ้งความรู้สึกว่าอีกนิดหนึ่งแล้ว ไปจับกับความว่างปรุงแต่ง ที่คิดว่าคือนิพพาน มันก็ยังคง อืม มันก็ว่างเหมือนเดิมนะเนี่ย แต่พอเผลอแล้ว ความรู้สึกนั้นดับไปเอง มันก็ยังหลงเข้าไปค้นหาอีกว่า มันอีกนิดหนึ่งนะ อีกนิดหนึ่ง แต่อีกนิดหนึ่งนั้น มันก็หาไม่เจอสักที เป็นอยู่แบบนี้ตลอด มันก็เลยคาราคาซัง คอยจับความว่าง ก้ำกึ่งอยู่อย่างนี้ เพราะเขาไม่รู้ว่า เขายังมีตัวตนน้อยๆอันละเอียดละออ ซ่อนอยู่ในสภาวะรู้นั้น ทรงตัวมันเองในรู้ไว้ตลอด จริงๆแล้ว ตัดตัวรู้ทีเดียว ทิ้งธาตุรู้ทีเดียว อรูปฌานหรือฌานสมาบัติแบบนี้ ดับธาตุรู้ทีเดียวจบเลย นิพพานเลย แต่ฤาษีเอง ไม่มีทางจะได้รู้ ต้องอาศัยมหาบารมีระดับพุทธะ จึงจะชี้ให้เห็นได้ เพราะในขณะนั้น ตัวมันเองนั้น จมดรอปลึกเลย ตั้งแต่ฌานห้า หก เจ็ดนี้มันเริ่มจมดรอปแล้วครับ มันเริ่มตกผลึกแล้วครับ คำบริกรรมไม่มีแล้วการกำหนดจุดหายไปแล้ว ตกผลึก ถูกแช่แข็งไปเรื่อยๆ แช่แข็งไปเรื่อยๆ พอแช่แข็งไปเรื่อยๆ ก็เหมือนคนเป็นอัมพาต มีแขน ก็เหมือนว่าไม่มีแขน มีตัวรู้ก็เหมือนไม่มีตัวรู้อยู่แบบนี้ตลอดเลยครับ ก็เลยมีเทพเทวา อยู่ในชั้นรูปประพรหมและอรูปพรหมเยอะ ผู้ฝึกรูปฌาน พอตายแล้ว ก็ไปติดอยู่ชั้นรูปประพรหม ผู้ฝึกอรูปฌาน พอตายแล้ว ก็ไปติดอยู่ชั้นอรูปประพรหม คาอยู่แบบนั้น ออกไม่เป็น ไปไม่ได้ จบไม่เป็น บางองค์บางท่าน ก็ใช้เวลาเป็นพุทธันดร บางทีข้ามพุทธันดรเลยก็มี พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานไปแล้วหลายองค์ ตัวเองก็ยังออกไม่ได้ นิพพานไม่เป็น ก็เลยทุกข์แบบผมที่ต้องใช้เวลาเนิ่นนานกว่าจะหมดอายุรกรรมครับ